Hallöchen. Alles Gute zum Geburtstag.
Dankeschön.
Ja, also
Und Oma, herzlich schön zum Geburtstag.
Ähm.
Kleine Geschenk. Oh, rich mal, rich mal.
Oh. Oh.
Das war richtig.
Ein Oma, Dom.
Oh.
Oh. ของขวัญจากวารุตาให้แม่ย่าค่ะ
Oh.
ไปซื้อมะม่วงมา โอ้
Mm.
ดูท่า
Mm.
ดูท่า ดูท่า
Oh, das ist ja schön.
โอ้ โอ
Da freue ich mich aber.
้ Ja, ja, sehr gerne.
Dankeschön. Wo hast du die denn her?
So nah vom Hotel gibt auch so kleiner Markt. Und dann habe ich gekauft.
Oh, wunderbar, wunderbar. Jetzt brauchen wir bloß ein Messer.
Oh. วันนี้วันเกิดแม่ย่าค่ะ เราจะไม่ทานอาหาร อ่าที่โรงแรม แม่ย่าเชิญเราไปทานอาหาร อีกโรงแรมอีกที่หนึ่งนะคะ วรุตาเห็นคนเก็บขวดค่ะ นี่ค่ะ แกเก็บขวด อยากรู้จังเลยว่ารายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ วรุตาเจอเขาหาขวดหากระดาษ เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ โรงแรมแล้วก็มาหารายได้เพิ่มค่ะ ขวดเขาบอกว่ากิโลละ หกถึงเจ็ดบาท เมื่อก่อนสิบกว่าบาท เขาบอกว่าตอนนี้อะไรเขาถูกไปหมดแต่ข้าวของทุกอย่างแพงขึ้น แต่ข้าวของที่สำหรับเราจะไปขายให้เขา มันถูกลงมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกันวรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ทุกๆอาชีพ เอ่อ ขอให้ทุกคนต่อสู้ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้เจอทางออกของชีวิตกันทุกๆคนค่ะ แกก็มาเก็บแบบนี้นะคะ ตามถุงนี้ค่ะ ก็ได้เยอะอยู่ ชีวิตคนเราก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนที่สำคัญอาชีพสุดสุจริตนะคะ อยากให้ทุกคนยึดมั่นในสิ่งดีๆแบบนี้ เก็บขวดเก็บขยะเป็นอาชีพที่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ในความรู้สึกของวารุตา ใครๆจะมองว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยแต่สำหรับวารุตาแล้วมันเป็นอาชีพที่ชื่นชม ชื่นชมคนที่ทำงานแบบนี้ เพราะว่าเขาช่วยลดขยะในประเทศ ช่วยลดขยะของโลก นำสิ่งของที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ แล้วนำกลับไป ไป ไปนำกลับมาใช้ใหม่ช่วยโลก ช่วยประเทศ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าเป็นอาชีพที่วรุตาแบบ บอกได้เลยนะว่ารัก รักและก็ชื่นชม ชื่นชอบมากๆ ใครจะคิดอย่างไรแต่ในความคิดของวรุตาวรุตาคิดแบบนี้ค่ะ เราต้องเดินข้ามฟากไปฝั่งทางนู้นนะคะ เพราะว่าสถานที่ที่เราจะไปทานอาหารเช้ากันที่นู่นค่ะ วันนี้แม่ละแม่ยะเลี้ยงค่ะ วรุตาขอจัดเต็มเลยค่ะ โฟซิก ถึงแล้วค่ะ โรงแรมที่เราจะมาทานอาหารเช้ากันค่ะ กาแฟ นี่ค่ะ โอ้แกงเขียวหวานไก่ ผัดหมี่โอมา โอมาบอกว่าไส้กรอก แฮม มีคาร์ทอฟเฟลเอ้ยมันฝรั่งค่ะ ฝั่งนี้มีอะไรคะเนี่ย ฝั่งนี้อ๋อมีข้าวต้มค่ะ มีข้าวต้มสองหม้อ โอ้ข้าวต้มยังเต็มอยู่เลย โอ้ข้าวต้ม
Also ich werde mal.
แม่ย่าขอขนมปังค่ะ แล้วก็มีแยม เธอบอกว่าเธออยากได้แยมสับปะรดค่ะ ส่วนของวารุตาสนใจนี่ค่ะ นี่คือของชอบของสามีของแม่ย่าปาต้องโกพร้อมกับน้ำเต้าหู้ค่ะ แล้วก็ฝั่งทางนี้นี่คือสลัด แล้วก็มีนี่ด้วย อาหารเช้า ฝั่งทางนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ แตงโม เมลอน เอ๊ะ ฝั่งทางนู้นนั่นคืออะไร อ๋อ ไข่ค่ะ เป็นไข่ม้วนไข่อะไรนี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถตักไปได้เลยนะคะ พร้อมกับซอสเครื่องปรุงค่ะ ส่วนสามีนู้นค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นน้ำเย็น น้ำส้ม แล้วก็น้ำสับปะรดค่ะ เลือกสามารถรับประทานกันได้นะคะ ไปค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่ของแม่ย่า นู่นของสามี แล้วมาดูนี่ของวารุตา นี่ค่ะ
Ja,
Dankeschön für Einladung und guten Appetit, ne?
Gerne, gerne, gerne. Ja.
ทานข้าวเสร็จ เมื่อกี้วรุตาก็ตองจองทัวร์ให้แม่ยา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดนิดหนึ่งนะคะ วัดหนองแกค่ะ
Ja.
Zum anderen Markt, ne?
อย่า งานเขายังไม่เปิดนะคะ เขาเปิดเอ่อตอนบ่ายๆ แล้วก็จะมีจนถึงห้าทุ่ม วารุตาจองแล้วค่ะ จองจะมาดูงานขาย มีเอ่อผ้ามงผ้าม่านมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ทางริมถนนก็มีร้านเยอะแยะเลยนะคะ เขาก็ยังปิดกันอยู่ ยังนอนกันอยู่นะคะ มีผัดไทย ยี่สิบ บาท Oma gebraten Nudeln hier vom Schild. Das ist nur zwanzig Baht und Kaffee fünfzig Cent die gebratene Nudeln. โอ้ lecker lecker. Und die ich mach da hier เฉาก๊วยซากังราวหอมหวานอร่อยหูอยากทานมากเลยค่ะ มีเกาลัดด้วยนะคะคั่วสดคัดพิเศษเกรด เอ หอมหวานมันอร่อย เราดูกันคร่าวๆกันก่อนนะคะ นะตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ มีขนมจีน มีของทอดแต่เป็นน้ำพริกกากหมู สามสิบห้า บาท วัดหนองแก ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะทำพิธีฉลองอุโบสถใหม่ ใครที่อยู่ใกล้ๆรีบมากันนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ มาร่วมฉลองอุโบสถใหม่กันด้วยกันค่ะ
Hund wenigstens mal.
Ja, ja, ich muss sie wieder schakeln.
Mal ja.
Ja, ja.
โอมาขึ้นรถเมล์สองแถวครั้งแรกตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ Luft ist ganz so gut. เรานั่งรถสองแถวมา มาที่นี่ค่ะ Market Village หัวหิน Market Village เห็นเก้าอี้นวดแบบนี้ ก็อดที่จะนวดไม่ได้ค่ะ มานวดด้วยกันค่ะ ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ ที่ห้างแห่งนี้ เยอะจริงๆเลยค่ะ
Viel los, ne?
อย่า คนเยอะมากเลยค่ะ
Darüber, da sind Klamotten.
อย่า
Wir wollen doch jetzt nicht essen, oder?
น่ะ หิวแล้วนะคะ เราก็มานั่งทานสลัดกันค่ะ นี่ของแม่ย่า ทานให้อร่อยนะคะ Appetit Oma
Dankeschön, Dankeschön.
แล้วก็เธอก็
Das ist wie, wie Kartoffelsalat.
Kartoffel ja Kartoffelsalat
Ja. Mhm. Mhm.
อืม
Mm.
แม่
Mm. Oh, das schmeckt gut.
แม่กูด
Mhm.
อือหือ สลัดแม่ย่า อืมกินใหญ่เลยค่ะ อืม ของสามีมาแล้วค่ะ นี่เตรียมตัว นี่ของเราค่ะ นี่กับข้าวเหนียวค่ะ เก็บหัวสากพุดดิ้งเหรอเด้อมาโอ้ โอ้ อืม ช็อกโกแลต พุดดิ้งอืม เละ Lecker lecker Oma
Ja, sehr lecker.
Ja, sehr lecker. อืม อืม โอ้อืม Ja, mach mal, Oma. Wie schmeckt das denn? Schmeckt gut?
Ja, das ist Wackelpudding.
Wackelpudding mit Sahne, ne?
Ja.
อืม หมด หมดค่ะ หมด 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 หมดนี้ค่ะ หมด หมด นี้ค่ะ หมดค่ะ เราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับโรงแรมค่ะ เพราะว่าแม่ย่าเดินมาหลายวันเธอเริ่มที่จะอ่อนล้าเหลือเกินแล้วค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเจอกับวารุตา แล้วก็เราทั้งสามคนในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย